สวัสดีครับ พบกับผม ธามเมอร์ กับช่อง TIME กระแส สวัสดีแฟนคลับละครเรื่องคู่แค้นแสนรักทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ และก็สวัสดีด้อมของน้องมุกดานรินทร์รักทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับละครเรื่องคู่แค้นแสนรักตอนจบ สนุกสนาน น่าดูขนาดไหนนะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แต่อยากที่จะพูดจังเลยนะครับว่ากระแสทาง Twitter นะครับกับ แฮชแท็ก คู่แค้นแสนรักตอนจบนะครับ เรียกได้ว่าอื้อหือแต่ละท่านนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนตัวยงของละครจริงๆนะครับอ่าก็อยากที่จะให้นะครับหลายๆคนนะครับเข้า Twitter แล้วก็ไปส่อง แฮชแท็ก คู่แค้นแสนรักตอนจบมากเลยจริงๆนะครับ รวมถึงทีมงานละครของโพลีพลัสด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆทีมงานนะครับนำส่วนที่ได้รับ feedback จากทางบ้านนะครับ ไปปรับใช้ในการผลิตละครในเรื่องต่อๆไปนะครับก็จะเป็นอะไรที่ ดีมากเลยที่สุดนะครับและเรื่องนี้ก็ต้องขอชื่นชมเลยนะครับ ว่านักแสดงทุกคนนะครับเล่นได้เต็มที่สุดๆมากเลยจริงๆนะครับ ทั้งพระเอกนางเอกพี่ไมค์ ภัทรเดช น้องมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ รวมถึงน้องออก้า น้องแพนเตอร์นะครับ ลูกชายของคุณปีเตอร์คอปนะครับ โอ้โห แค่เรื่องแรกนะครับ โอ้โห ก็แสดงได้แบบ เก่งมากเลยจริงๆนะครับ มีแววเป็นดาวรุ่งตัวน้อยนะครับ ก็ อยากที่จะชื่นชมณจุดๆนี้นะครับ รวมถึงนักแสดงทุกๆท่านนะครับ อ่า ทุกท่านนะครับ เล่นละครนะครับ เรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่มากเลยจริงๆนะครับ แต่ feedback เรื่องราวบางอย่างนะครับ ก็อยากที่จะให้ทีมงานนะครับ เข้าไปส่องสำหรับ แฮชแท็ก คู่แค้นแสนรักตอนจบนะครับ ก็จะเป็นอะไรนะครับที่ดีมากเลยจริงๆนะครับ ในส่วนของน้องมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ ตอนละครจบน้องมุกดาก็ได้มาทวิต ขอบคุณแฟนๆนะครับ ที่คอยปั่นแฮชแท็กนะครับสำหรับคู่แค้นแสนรักใน episode ต่างๆ รวมถึงคู่แค้นแสนรักตอนจบนี้ด้วย โดยน้องมุกได้ทวิตข้อความว่าจบแล้วนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ แล้วก็ติดแฮชแท็กคู่แค้นแสนรักตอนจบนะครับ แล้วก็เป็นอีโมจินะครับ รูปยิ้มแล้วก็มีหัวใจสามดวงรอบๆนะครับ โดยมีด้อมน้องมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ มาแสดงความยินดีกับน้องนะครับสำหรับละครเรื่องนี้นะครับ อย่างคุณสโนรสก็บอกว่าตามุกเล่น comedy ได้ดีเลยนะ ไว้เจอกันใหม่ เจอกันเรื่องเขยบ้านไร่เตรียมรอคุณโฉมกับบักนิน love love เข้มมุกนะครับ หนูเล่นบท comedy ได้ดีและน่ารักมากๆ แม่ชอบติดตามดูทุกเรื่องต่อไปนะคะ หัวใจของฉันคือเข้มมุก เจอกันเรื่องต่อไปค่ะ น้องมุกเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ช่วงนี้ก็จะดู moment เก่าๆของน้องมุกรอนะคะ คุณกุ้งฝอยก็บอกว่าคิดถึงอิงดาวแย่เลย มุกเป็นอิงดาวได้สมบูรณ์มาก เล่นไม่ห่วงสวยเลย จัดเต็มทุกฉากจะฮาหรือจะเศร้า มุกก็เอาอยู่รอชมเรื่องต่อไปนะคะ คนเก่ง คุณนีน่าบอกเจอกันเรื่องต่อไปค่ะ ลูกสาวเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ คุณส้มแพรบอกไว้เจอกันเรื่องต่อไปนะคะ มุกดาคนไม่เก็ตมุก เจอกันเรื่องต่อไปจ้า เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ คุณจารุณีนะครับ เจอกันใหม่ไว้เจอกันทุกๆวันนะ คนสวย คุณเอ็นสิงหสิทธิ์นะครับ ได้ทวิตว่าไว้เจอกันเรื่องต่อไปนะตะมุกเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ หรือบ่วงวิมาลาดี <laughs> อ่าก็ต้องมารอรุ้นนะครับว่าละครเรื่องต่อไปของน้องมุกนะครับ ระหว่างเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ กับละครเรื่องบ่วงวิมาลา ละครเรื่องไหนจะมาก่อนกันนะครับ แต่ไม่ต้องรีบมากนะครับ ทีมงานอยากที่จะให้อ่ะ ผลิตละครมาแบบละเมียดละไมนะครับอ่าแฟนๆจะได้มีกระแสตอบรับที่ดีนะครับ เหมือนอ่าละคร Hot Hit Fever ที่น้องมุกดานรินทร์รักนะครับ ได้ฝากผลงานไว้ มากมายนะครับ อย่างเช่นละครเรื่องมัทุรสโลกัน หรือว่าละครเรื่อง โซ่เวรีนะครับ โดยน้องมุกดานรินทร์รักก็ได้โพสต์ลงใน ไอ จี เหมือนกันนะครับ ว่าจบแล้วสำหรับละครเรื่องคู่แค้นแสนรัก ขอบคุณช่อง เจ็ด เอช ดี คุณนิดโพลิพัฒน์จัดให้พี่เบิร์ดมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสมุกได้มาเล่นละครเรื่องนี้ ขอบคุณทุกๆคำสอน คำแนะนำในการทำงานตลอดเวลาที่ร่วมงานกัน ขอบคุณทีมงานพี่ๆเพื่อนๆ นักแสดงทุกคนน่ารักมาก ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้แฟนคลับ และผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามชมละครเรื่องต่อไปของมุกด้วยนะ เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ แล้วก็ แฮชแท็ก คู่แค้นแสนรัก แฮชแท็ก CH7HD Drama Society นะครับ น้องตะมุกก็กล่าวขอบคุณนะครับ ทาง โลกโซเชียลนะครับ ต่างๆ นานามากมายเลยนะครับ ที่ ด้อมหลายๆคนนะครับ รักในตัวน้องและคอย ซัพพอร์ตน้องใน คู่แค้นแสนรักใน episode ต่างๆ มาอย่างดีเสมอนะครับ ขออ้างอิงจากหน่วยสถิติเข้มมุกนะครับ ก็คือ เค เอ็ม Statistic นะครับ ได้ทวิตข้อความว่าปิดจ็อบคืนนี้ไปแบบสวยงาม ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมสนุกกันนะจ๊ะ เยิบ ปักหมุดที่ ห้า กับยอดทวิต สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย ทวิตนะครับ ณ เวลาเที่ยงคืนของวันที่ผ่านมานะครับ นี่แหละครับ ชาวด้อมเรานะครับ ด้อมมุกดานรินทร์รักนะครับ รักน้องจริงอ่าก็ดูละครของน้องทุกๆเรื่องและคอยซัพพอร์ตผลงานน้องมุกดาอยู่เสมอนะครับสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกดปุ่มติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปของช่อง TIME กระแสกันได้เลยนะครับ ช่อง TIME กระแสนำเสนอข่าวคราวของมุกดานรินทร์รักเป็นหลัก แล้วก็รวมถึงพี่เข้มหัสวี แล้วก็นักแสดงร่วมกับน้องพระนางที่เล่นละครร่วมกับน้องอ่ะทางช่อง TIME กระแสก็ซัพพอร์ต นำเสนอข่าวคราวเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ ถ้าติดตามช่องนี้รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้กระผมธามเมอร์แห่งช่อง TIME กระแสต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
เกมพลิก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  พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใครพลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใครพลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร